สวัสดีครับทุกคน อันนี้ต่อไปนี่จะมีแต่ของอร่อย โอ้ยกูพูดใหม่ได้ไหมอ่ะ เอาใหม่นะ
อ่ะเรียบร้อยพูดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูพูดใหม่ได้ใช่ไหม มาแล้วเหรอ มาแล้วก็ตัด
มาแล้ว
เริ่มแล้ว
ได้นะโอเค
ไม่ได้แม่
เริ่มแล้วไป
โอเค
ตัดไม่ได้
เลย
โอเคโอเคครับ เราไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นในพอดแคสต์นี้นะครับ โอเค อันนี้คือ EP 2 ของเชินชมพอดแคสต์นะครับผม
ว้าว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 
อันนี้เราจะมีEP นี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรบ้างครับ คุณดานุชโพ
เอาวันนี้เราจะมาคุยเรื่อง Premier League Prediction นะครับ Mid Season Edition Season 2020-2021 ครับ
เอ๋มันคืออะไรนะ คือว่าผมเนี่ยผมไม่เคยดูฟุตบอลเลยนะครับ ก็คืออีก3คนที่เหลือนะครับ ก็คือเขาเก่งเรื่องฟุตบอลมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแทง เอ้ยไม่ใช่ น่าจะเป็นการดูบอลแบบเป็นเซียนบอลนะครับ ก็คือผมไม่รู้เลยวันนี้ก็มาเรียนรู้กับเขา3คนนะครับ
โคตรเฟกเลยนะวิน
เอาแนะนำตัวหน่อย2คน อะไรนะ
โคตรเฟกเลย
โคตรเฟกเหรอ นี่กูเฟกจริงเหรอเนี่ย โอเคต่อเลย
ใช่
อีก2คน อีก2 คนอีก2 คน
ทำแล้วมันปลอมกว่านี้ก็หน่อยก็ได้นะ
โอเคครับ2คนเริ่มเลยครับเราแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่ออูจีนะครับ ผมเนี่ยก็วันเนี้ยที่จะมาคุยเนี่ยก็คือคุยเรื่องฟุตบอลใช่ไหมฮะทีมที่ผมเชียร์ก็คือแมนซิตี้นะครับ
นี
คุณครับ
่
อ๋อ
ว้าวว้าวว้าว
แนะนำแมนซิตี้หนะครับแนะนำแมนซิตี้หน่อยครับผม
แมนซิตี้นะครับคือทีมอะไรอะเป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์เอายาวนานเป็นร้อยกว่าปีนะฮะ
โหจริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอจริงเหรอนี่จริงเหรอ
แต่ก็ยังอยู่ใต้เท้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
โอ้ยโอ้ยคุณรอก่อนคุณรอผมก่อนคุณรอผมก่อนอีกสองนัดเดี๋ยวคุณเสมอลิเวอร์พูลผมก็ตำจากฝูงแล้ว
อ่า
ตรงไหนกว่าครับ
Best team in Manchester
ครับอินบูครับ ส่งครับ
โอเค อีกคนหนึ่งครับอีกคนหนึ่งครับอีกคนหนึ่งนี่ชื่ออะไรครับผมเสียงคุ้นๆนะครับเนี่ย
ชื่อเอลฟ์นะครับ ชื่อเอลฟ์ เป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ ประวัติศาสตร์แมนเชสเตอร์เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันมากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่แล้วครับ ดูจากถ้วยแชมป์ก็ได้
อันดับที่เท่าไหร่อันดับที่เท่าไหร่
อันดับที่1เลยครับตอนนี้
โอ
ณ วัน้ที่
วันที่กี่โมงวันนี้วันที่
14 มกราคม 64 เวลา
อ่า
8:20 เอ้ย สองทุ่มยี่สิบ นะครับ สองทุ่มยี่สิบ
อ๋อที่หนึ่งตาราง
และกำลังจะบุกไปตบลิเวอร์พูลถึงแอนฟิลด์นะครับ
นี
ครับ
่
สวัสดีครับผม ปันปัน แฟนสเปอร์ Come on you Spurs
เสียงดังมาก
โอเคครับ ขอบคุณครับ
คืนนี้1-1ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
<laughs>
เพิ่งเสมอมายกยก
มันพลาดมันพลาดใจเย็นดีครับ
อ่า
โอเค วันนี้เราก็จะมา list กันว่า เราทำนายว่าพรีเมียร์ลีกจะจบยังไง ในซีซั่น 2020-2021 นะครับ
แล้วก็วันนี้ผมทำหน้าที่เป็นตัวสงสัยนะครับซึ่งถนัดมากเรื่องสงสัยเนี่ย ก็เริ่มเลยนะข้อแรกพรีเมียร์ลีกคืออะไรอะครับพรีเมียร์ลีกคืออะไรเอ่ย
พรีเมียร์ลีกคือลีกฟุตบอลอันหนึ่งของอังกฤษ ที่คนไทยนิยมเชียร์กัน
อ๋อคือจัดขึ้นแค่ที่อังกฤษเท่านั้นเหรอ
ใช่ครับสำหรับทีมในอังกฤษเท่านั้น
อ๋อแล้วมีทั้งหมดกี่ทีมอ่ะเกาะอังกฤษก็คือแค่เกาะอังกฤษเหรอแล้วก็ มีทีมทั้งหมดกี่ทีมเหรอ
เฉพาะแค่อังกฤษ
อ๋อ
แล้วก็มีทั้งหมด 20 ทีม แต่ว่ามันก็จะมีดิวิชั่นลงไปเรื่อยๆ มันก็จะมี ดิวิชั่นต่ำลงมา EFL League 1 League 2 ไปลงไปเรื่อย
อ๋อ โอเคเข้าใจแล้วก็คือพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็คือการแข่งขันของฟุตบอลในทีมของ ในอังกฤษอย่างเดียว แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของคนไทยเนาะ
ๆ yes ใช่
โอเคอ่ะเชิญต่อเลยครับ
ก็การแข่งขันก็พบกันหมดนะ ทุกทีม ก็เลยมีการแข่งขัน38 นัด แล้วตอนนี้ก็ประมาณครึ่งซีซั่นเราก็จะมา จัดอันดับกัน เริ่มจากทีมแรกเลยครับ ทุกคนเห็นใน stream ใช่ไหมเอเวอร์ตัน คิดว่าเอเวอร์ตันอ่ะจะอยู่ที่ไหนดี
อืมเอเวอร์ตัน
เกือบยูโรป้า
เกือบได้ยูโรป้า
ผมว่าไม่น่าเข้ายูโรป้าผมว่าไม่น่าได้
เกือบไงเกือบ
เออแต่ว่ามันน่าใช่มันเพราะมันมีแอนเชลอตติด้วยใช่ไหมแล้วก็
ได้
ซื้อโอ้โหใครมานะ ฮาเมส
เป็นทีมที่ไม่ธรรมดา
ก็คือไลท์อยู่พอตัวครับ
ใช่ แล้วก็ ตอนแรกอะก็ได้ที่หนึ่งอะตอนแรกอยู่ที่หนึ่งตารางตอนนี้อยู่ที่ห้า โอเค ทีมต่อมาครับทีมของประเทศไทยเลสเตอร์ซิตี้
เอ้า
อันนี้อยู่อันดับที่สี่คิดว่าจะจบยังไง
ผมว่าเลสเตอร์มีสิทธิ์ติด top four ไม่ก็ยูโรป้า
ยูโรป้ายูโรป้า
เพราะฉะนั้นที่สี่ที่ห้า
เออกูว่า เออ เออเออน่าจะที่อยู่ในยูโรป้าเนี่ยแหละเพราะว่ามันก็ แข็งอยู่
เอ้ยขอถามหน่อยดิ ทำไมเป็นทีมของประเทศไทยอ่ะ
เพราะว่าคนไทยไอ้ King Power อะมันไปซื้อมา ซื้อทีมอ่ะ
คือมีคนไทยเป็นเจ้าของสโมสรคือสโมสรในพรีเมียร์ลีกอะ แต่ละทีมมันก็จะมีแบบเป็นเจ้าเป็นแบบเหมือนเป็นเจ้าของสโมสรเป็นประธานเป็นซีอีโอประมาณเนี้ย
อืม
ซีอีโอแบบคนแบบคุมบริหารจ่ายค่าตัวนักเตะจ่ายบริหารการเงินแบบควบคุมทิศทางให้สโมสรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
โปรโมทมั่ง คือถ้าคือเหตุที่มันต้องมีประธานสโมสรเนี่ยคือเรื่องเงินด้วยอย่างหนึ่งแล้วก็เรื่องบริหารนักเตะด้วยเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยซื้อตัวแบบข้ามประเทศอย่างเงี้ย
อืมอืม ใช่ เพื่อจะได้มีตังค์
อ๋อ ก็คือ King Power เป็นประธานสโมสรอย่างนี้
ใช่
ใช่ปะอ๋อโอเคเข้าใจละ
โอเคต่อมา นิวคาสเซิล โอ้มีทั้ง เซนต์แม็กซิมิน
กลาง กลางตาราง
แล้วก็ มันก็มีแค่นั้นแหละ คิดว่าไง
7 ถึง 9ไม่ก็กลางตารางอะ
น่าจะกลางตารางแหละเพราะว่า เพราะมันก็
ลางอยู่แล้ว
เกือบเกือบจะดีอ่ะ แต่ก็ ยังไม่ดีพอ
แต่มันก็ไม่ดี
เออ ต่อมาลีดส์ ว่าไงทีมใหม่มาจาก
ดี
แชมเปี้ยนชิพ คิดว่าจะไปไหน
กลางตาราง
เออน่าจะกลางตาราง
ไม่ก็เกือบไม่รอด
เออเอ้ย
ให้กลางๆตารางกัน
เออแล้วว่ากลางตารางเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่กลางตารางเพราะว่า เอออยู่ที่12นะ ก็ดีอยู่ ต่อมาวูฟ เป็นทีมที่ ผีเข้าผีออก
ใช่จะโหดก็โหดเลยไม่กากก็คือกาก
ดีถ้าได้
เกือบได้ยูโรปา
ฮะ เออใช่ดีใช่เหรอ
เกือบได้ยูโรปา
จะดีเอออย่างนั้นเหรอ ก็กูคิดว่า
แล้วมันก็ทีมอื่นมันก็ไม่ได้จะเก่งขนาดนั้นนะ
อืม
แต่มีเชลซีกับพวกนี้อีกแล้วเว้ยทีมใหญ่อะยูโรแต่ครึ่งกบเกือบอะ
เดี๋ยวเราค่อยแก้ทีหลังก็ได้เอาให้เกือบได้ยูโรป้าไปก่อนก็ได้
ยังมีท็อปโฟร์อีกนะ
โอเค ต่อมาเซาท์แฮมป์ตัน คิดว่าไง
โอ้ยเพิ่งชนะลิเวอร์พูลนะ
มี
ชอบมันดีอยู่นะเว้ย
เออ มีแดนนี่อิงส์มี เออ ก็น่าจะประมาณ
ให้เครดิตนะแต่
ฮะ
กลางตารางอ่ะ
เออน่าจะกลางตารางนี่แหละ
กลางกลาง
คิดว่าอยู่ตรงไหน มาก่อนลีสหรืออยู่หลังลีสหรือว่า
ให้อยู่น่าจะมาก่อนเพราะลีดยังคุมแบบอะไรยังดีคือยังดีกว่าลีดแน่ๆอะตอนเนี้ย
ยังไม่เสถียรหรือ
อืม แล้วเอเวอร์ตันกับวูฟอันไหนมาก่อน
เอเวอร์ตัน
เอเวอร์ตันเอเวอร์ตันมาก่อน
มาก่อนอยู่ละ โอเค ต่อมาทีมเอ้ย ทีมที่ ขยะที่สุด อาร์เซนอลครับ
อุ้ย
เอา
โอ้ยกลาง
ด่าเขา
เพิ่งชนะมานะ
ให้กลางตาราง
ก็ตอนหลังก็ว่าเกือบไปรอดนะเกือบไปรอดแล้วโอ้เกือบโดน
โอ้ยเขาขึ้นมาแล้วนะ
เออเออกลางตาราง
เฮ้ยเขาก็ดีขึ้นเยอะนะ
เขาดีขึ้นเยอะแล้วนะ
นี่เยอะแล้วเหรอ ก็
อ่ะกลางตารางละอ่ะต่อต่อ
เออให้กลางอยู่หลังเอเวอร์ตันก็ให้อยู่หลังเอเวอร์ตัน
อืมก็
มีเคืองนะจริงๆ
อ๋อหลังตรงนี้เลยใช่ไหม อ้าวสวัสดีครับคุณเบส
อ้าวเพื่อนเบสมาแล้วครับ
เครื่อง เครื่องนะอาร์เซนอลเนี่ย ขยะ
<laughs>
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 เจ็บใจ
เบสเชียร์ทีมอะไรครับ
คือปิดไมค์มาตั้งนานนะครับ พอพูดถึงทีมนี้แล้วก็โผล่มาก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่า เรา
เออเฮ้ย
เชียร์ทีมอะไรครับ
ไม่ใช่เชียร์เชลซีเหรอครับ
ไม่ได้เชียร์เชลซีครับ ไม่เชียร์เชลซีครับ
อ่านึกว่าชอบเมาส์อะ
ก็ ไม่ชอบเมา ชอบเมาส์กับพวกคุณมากกว่าครับ
เฮ้ยยังไงเรา
ไอ้
พูดถึงเมสันเมาส์หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> โอเคต่อมาเราก็มาคริสตัลพ a เลสนะครับ
โอ้เป็นชื่อไพเราะมากครับ
ขอบคุณมากนะวิน
แต่ว่าฟอร์มเป็นยังไงครับ
พอเป็นไงตอนนี้ที่สามโอ้โหกูว่า น่าจะไม่รอดเกือบไม่รอด
กลาง เกือบท้ายไม่น่ารอดเกือบไม่รอดอ่ะ
เกือบไม่รอดอะ แต่ว่าคริสตัลพ a เลสนี่ก็ อยู่มานานแล้วนะ เออ
ใช่อยู่มันนั่นนะคือไม่น่าตกชั้นอ่ะ
ก็ อืม ก็อยู่ต่อไป ต่อมา
ก็อยู่ต่อไป
ต่อมาทีมใหญ่ครับเชลซี อ่า ตอนนี้อยู่ที่9นะครับโอ้โหอยู่ที่9เลยเหรอ
ให้กลางตารางว่ะ
คิดว่า
โอ้ยตอนแรกเพิ่งลุ้นจ่าฝูง
คิดว่าจะ
พักว่ะ
เอออะไรของมันไอ้แลมพาร์ดมัน noob จริงๆ
<laughs> ใช่แลมพาร์ดนู
ซื้อมาตั้งกี่ตัว8ตัวใช่ไหม
200 ล้านป่ะ
เออ200 ล้าน
มันกว่าเยอะมากอ่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ 9
ทำได้แค่นี้
ใช่ ว่าไงเป็น second best team in London นะครับ อยู่ที่ไหนดี
กว่าอาร์เซนอล อืมเกือบไปยูโรป้า
เกือบได้ยูโรป้า
โอ้ 7 ถึง 9เลยเหรอ
เออใช่
ทีมอย่างเชลซีเนี่ยนะ
แล้วก็ไม่แพ้ในลีกสามนัดติดแล้วนะครับ
โอเค
เอาไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาแก้ก็ได้ โอเคนะ ต่อมา ฟูลแลมครับ
ลงไปเลยครับลงไปเลย
ลงไปเลย <laughs> bye bye โอเค ต่อมาทีมน่าจะเป็นทีมแรก ที่ได้อยู่ top four ครับ ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าไง
โอ้ยแชมป์ครับ
เอา top
ไม่จริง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 
เอาไว้ top four ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดีเบตอีกที ต่อมา เวสต์แฮมครับ ตอนนี้อยู่ที่ 10
กลางตารางครับ
ทีมกลาง
กลางตาราง
โอเค ทีมกลางตารางตลอดนะครับ 1 2 3 กลางตารางครบแล้วนะ ว่าไง
เกินแล้วครับเกินแล้ว
ไม่ครบดิ
เออครบครบพอดีครบพอดี
อยู่ตรงไหนดี เออ น่าจะ อาจจะ ประมาณนี้ได้ปะ
ตรงกลาง ได้ละ
ลีสอาจจะเก่งกว่า
ได้อยู่
เออ ประมาณนี้แหละ ต่อมาก็จะเป็น เบิร์นลี่นะครับ โห ทีมก็ค่อนข้างแข็งดี
เกือบตกชั้น
เกือบไม่รอด
คือไม่ตกแต่เกือบตก
ก็เมื่อก่อนก็เคยชนะแมนยู แต่ว่าที่นี้ก็ที่ 16 แล้วนะครับ
อะไรนะอะไรนะ
ก็เคยชนะแมนยูที่บ้านไหม
ก็ได้แค่เคยไงเคย
<laughs> โอเค ทีม top four หรือเปล่า อันต่อมานะครับ ก็คือลิเวอร์พูลครับ
โอ้ยน่าจะที่ top four top four
นี่หนึ่งใน
ถึงจะอ่อนไปเยอะ
top four ครับ นี่ก็ไม่มีใครเถียงนะ โอเค ต่อมา เวสต์บรอม ว่าไง
ตกชั้นน่าจะตกชั้นเปล่าวะใช่ใช่ตกชั้น
เออ
ตกชั้น
ตกเลยตอนนี้ที่ 19นะครับ
ตกชั้นละ
โอเค ต่อมา ไบรตัน
เกือบไม่รอด
ไปเกือบ ไม่รอดแต่ก็ไม่แน่อะคือมันคาบเกี่ยวกับฟูลแลมอะห่าง
มันลุ้นกันอ่ะมันลุ้นกันหลายทีม
เออ ใช่ แต่ว่า
ใส่ไว้ก่อน
เออ เอาไว้ตรงนี้ก่อน มันคล้ายๆตารางจริงๆเลยเนี่ย ต่อมาครับ Best Team in London นะครับ ตบมือให้หน่อยครับ Best Team in London
โอเค
ยูโรป้าครับ
Tottenham Hotspur
ยูโรป้า
ไม่ต้อง top 4 ดิ
ยูโรป้ายูโรป้า
top 4 top 4 ดิ top 4
โอ้ยเสมอฟูลแลมจะยืนจะ top four ได้ไงเสมอ
อ่า ก็ได้วะ โอเค
อ้าว top four ไม่ครบนะ
ก็อาจจะ top 4 ก็ได้มูเขาไม่ปล่อยหรอกปล่อยให้ได้ยูโรป้า
ไม่จริงก็ไม่แน่ตอนนี้คะแนนห่างกันน้อยไงห่างหนึ่งนั่นแหละ โคตรติดเลย top four เนี่ย
ต่อมา บิ๊ก
Number one
บิ๊กแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ คิดว่า อยู่ที่ไหน
Best team in Manchester
Top four
อืมเออโอเค
ดูหน้า top four แหละแต่
ทำไมทีมมันแปลกๆอ่ะ เจ็ดแปด
เพราะ เราเชลซีไปอยู่ตรงนั้นไง
อ๋อ <laughs> ต่อมา แอสตันวิลล่าเอฟซี
น่าจะ เกือบได้
ยูโรป้านะ ยูโรฮะ
จริงๆแล้วว่าน่าจะได้
เกือบได้ยูโรป้าเออ
จริงถ้าจบอะน่าจะได้กลางตารางและอาร์เซนอลขึ้นมา เราว่าอย่างนั้น
อ๋อ
เออ
เออก็ เออเออน่าเพราะว่าเอออาร์เตต้าน่าจะไม่ยอม
26 แต้ม กลางตาราง
เออไม่ยอมหรอก
เรามาสลับก่อนดีกว่าโอเค
ก็เป็นการคาดการณ์ไงเป็นการคาดการณ์
อันอันสุดท้าย ที่สุดท้ายเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด
ต้องยอมรับในความใจสู้
ต่อครับ
ตกชั้น5แต้ม
แข่งเท่าไหร่ <laughs> 5 แต้มแข่ง18นัดได้ห้าแต้มขอบคุณครับ
ห้าแต้ม
ว้าวตบมือให้หน่อยครับ
คือพรีเมียร์ลีกอะเราชนะได้ 3 แต้มครับ
เขา มีสปิริต
เสมอได้แต้มหนึ่งแล้วแพ้ก็ไม่ได้แต้มเลยครับ
อันนี้คือสปิริตของเขาใช่ไหมเขาเคยช
เขาเพิ่งชนะมานัดหนึ่งนะ
ใช่ชนะใครวะดู
นะใครนะ
ชนะไบรตันปะ
ไม่ดิชนะ
อ๋อ
ใช่ปะ
แมตเตอร์นั้นผม
อ๋อแล้วชนะใครท้ายตารางนี่แหละสักทีม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมันมีปัญหานิดหน่อย top 4มีแค่สามทีมแต่ว่า
ฮะ
เออเออแต่ว่าเกือบได้ยูโรป้า
อาร์เซนอลอาร์เซนอลอาร์เซนอล
มันมีสี่ทีมแสดงว่าสเปอร์ต้องขึ้นมาแล้วก็อันนี้ก็ขึ้นมา เอ้ย
โอเคโอเค
ทอตแนมฮอสเปอร์ใหญ่
แล้วไหนตาสเปอร์อะ
มันค่อนข้างมืดนะ
มันโดนกลืนไปแล้ว
เนี่ยมันอยู่ข้างล่างเนี่ยมันโดนกลืนไปละ ใครใส่ PNG
แสดงว่าไม่มีโอกาสที่จะถึง
ค่อนข้างลาง
เลือนลาง
โอเคมาเรามาจัดอันดับ top 4คิดว่าใครจะมาที่หนึ่งใครจะมาที่สองใครจะมาที่สามที่สี่
โอ้ยแต่ซี่อยู่แล้วครับ top four เนี่ย clean sheet เสีย12นัดเสียประตู3ลูกเลยนะครับ เก็บรับอันดับหนึ่งบวกเลยเก็บรับอันดับหนึ่ง
แต่ว่าแพ้สเปอร์นะ
แต่ตอนนี้ก็เป็นอันดับสามนะครับ
อุ้ยคุณดูตารางคะแนนก่อนครับผมแข่ง16นัด
อ่ะแต่คะแนนก็มีแค่35คะแนนถึงแม้จะชนะอีกหนึ่งนัดนะครับก็ยังใต้ตีนผมอยู่นะครับ
โอ้ยผมเสมอลิเวอร์พูลอยู่แล้ว
มันยังไม่ถึงเนี่ยมันยังไม่จบอันนี้คือตอนจบ
เออ อ๋อตอนจบตอนจบโอเค
เพราะว่าที่หนึ่งน่าจะเป็น
ไม่ใช่สเปอร์แน่นอนครับ
<laughs>
ไม่ใช่ <laughs> ไงก็ไม่ใช่สเปอร์อะ
ไอ้ เรียกว่าที่หนึ่งอะอาจจะให้ลิเวอร์พูลไปดีกว่า
เดี๋ยวลิเวอร์พูลฟันไดก็เจ็บนะเว้ย
ก็
เฮ้ยแต่มันก็เก่งอยู่มันยังก็เก่งอยู่ดีอะ
ยังเก่งอยู่ก็ยังเก่งอยู่
ทุกคน agree ไหมว่าจะให้ลิเวอร์พูล
ก็โอเค ถ้าลิเวอร์พูลชนะแมนยูอาทิตย์นี้นะ
ก็อะไรนะ
ถ้าชนะก็จะยอมรับ
แมนยูก็บอกว่าอีกแล้วชนะอีกแล้ว <laughs> รอมาตั้งนานแล้วสเปอร์รอนานกว่าครับ โอเค อันที่สองก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ไหมพอใจไหม
ไม่พอใจ
อ้าวมีคนคิดว่าไง คิดว่าแมนซิตี้ต้องอยู่ที่ไหน
แมนซิตี้ต้องอยู่ที่สาม
แล้วใครอยู่ที่สอง
แมนยู
อ๋อแสดงว่าแมนยูต้องเก่งกว่า แต่ว่า
แน่นอน
เพิ่งแพ้ไปเอง
ถึงแม้จะแพ้ไปก็ตาม
<laughs>
ผมเชื่อมั่นในลูกทีมของโอเล่กุนนาร์โซชา
ไอ้อะไรนะ คิดว่าแรชฟอร์ดกับมาเชลจะแบกได้ไหม
อย่าพูดถึงสองคนนั้นสิ แล้วพูดถึงบ็อกบาที่ฟอร์มดีวันดีคืนแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดส
อ่า
และมีอีริกบายี่ ที่ตอนนี้ฟอร์มโหดมาก หวังว่าเขาจะไม่กระดูกยุงต่อไป
เอริกไบยี่นี่ก็เร็วเร็วใช่ไหมวิ่งเร็วมาก
ใช่วิ่งเร็วมากอันดับ8ของพรีเมียร์ลีก
โอเคถ้างั้นเราจะให้แมนยูมาอยู่ที่สองนะ แล้วก็แมนซิตี้ก็ไปอยู่ที่สามไปสเปอร์ก็อยู่ที่สี่แล้วกันก็พอใจละอยู่ที่สี่ ตาราง โอเคทุกคนพอใจกับตารางไหม
พอครับผมพอใจ
คิดว่าแอสตันวิลล่ามันควรจะ ว่าแอสตันวิลล่ามันควรจะตกมาหน่อยนึง เอ้ยไม่ได้ดิเพราะมันมีเขาเนี่ย มันมีกริลิช เขาเก่งอยู่ โอเค ก็ ทุกคนยอมรับไหม ตารางนี้
ยอมรับยอมรับ
โอเค ก็ ถ้าเราถูกนี่เราควรจะได้รางวัลนะ เราถูกไปเป๊ะลิเวอร์พูลชนะแมนยูแมนซิตี้สเปอร์แล้วก็ นั่นแหละ โอเคนวินมีอะไรจะถามอีกไหม
ก็มีข้อสงสัยอีกเยอะแต่ก็เอาไว้ก่อนละกัน เอาไว้กำลัง list ก่อนเดี๋ยวค่อยมาถามรอบเดียวทุกคน ก็เตรียมความพร้อมความสงสัยไว้นะครับ
โอเคครับ
โอเค
ก็พอดแคสต์ episode นี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับฟังชม เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ